สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 5 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้มีพิณไม้รักใหญ่ย้อมดำมานำเสนอค่ะ เป็นรุ่นโปร่งไฟฟ้านะคะ เล่นได้ 2 ระบบค่ะ ดีดโปร่งได้นะคะ เสียบใส่ตู้ลำโพงได้นะคะ
ครับลำโพง
ตัวนี้จะเป็นทรงใบโพธิ์ราคา 2,800 รวมส่งนะคะ
ตัวเดียวนะครับ <laughs> วันนี้เรามีอยู่2รุ่นนะครับ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นทรงหางเป็ดนะคะ รุ่นเดียวกันเป็นโปร่งไฟฟ้าก็คือเล่นได้ 2 ระบบนะคะ ดีดเปล่าๆก็ดังเสียบใส่ตู้ลำโพงก็ได้ 2,800 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงดูเนาะ
ตัวนี้ก็คือเสียงที่ผ่านลำโพงนะคะ เสียงที่ผ่านลำโพงจะประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็โทรมาที่ 0833535836 นะคะ ID Line ตุ้มพินซิ่ง TOOMPINSING 2,800 บาทเล่นได้ 2 ระบบเลยนะคะ ทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้า รูปทรงสวยนะคะ เสียงดี ตัวนี้เป็นทรงหางเป็ดนะคะ
ดำทั้งตัวนะครับเงางามครับ
ตรงส่วนที่เป็นหัวพญานาคสามารถหมุนถอดออกได้นะคะ
ครับผมซาวเรามี จำหน่ายอยู่นะครับผม มีช้าขึ้นไปหาเร็วครับ
สั่งซื้อพิณพร้อมซาวซ้อมนะคะซาวจังหวะกลองวันนี้พิเศษ 3,000 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ใครที่อยากซื้อไปฝึก ซื้อไปเล่นที่บ้านก็แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เล่นได้ 2 ระบบทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้า
ส่วนตู้ลำโพงนี่ก็หาซื้อได้ ตามห้างนะครับ หรือว่าตามร้านขายเครื่องดนตรีนะครับ หรือว่าขายเครื่องเสียงเนาะ เนี่ยจะเสียบ USB ได้ ตัวนี้ผมซื้อมา 1,000 บาทนะ999 บาท 1,000 นั่นแหละ
เดี๋ยวอาจารย์ตุ้มลองดีดเปล่าๆนะคะ ดีดแบบไม่เสียบ
แบบไม่ต้องมีเสียง
ค่ะ แบบไม่ต้องมีเสียง เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะ นี่ค่ะ ใครที่อยากซื้อไปแล้วซ้อมนั่งเล่นนอกบ้าน หรือว่าไม่สะดวกที่จะเสียบตู้ลำโพงก็ความดังก็ประมาณนี้เลยค่ะ
เราจะเปิด sound ขึ้นมาดู
หมายเลข10เป็นทรงใบโพธิ์นะคะ 2,800 รวมส่งค่ะ
ตัวเดียวนะครับอย่างละตัว
หมายเลข4จะเป็นทรงหางเป็ดนะคะ ราคาเท่ากันรุ่นเดียวกัน
ครับ
2,800 ค่ะ ติดต่อที่ 0833535836 นะคะ ID Line ตุ้มพินซิ่งค่ะ TOOMPINSING ซื้อวันนี้นะคะมีของแถมพิเศษสำหรับคุณลูกค้านะคะ แถมคู่มือฝึกสายสะพายพิณสายแจ็คแล้วก็ปิกดีดให้ โทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ มีแค่ 2 ตัวค่ะ เป็นไม้รักย้อมดำนะคะ 083 ค่ะ 353 5836 ID Line ตุ้มพิณซิ่งนะคะ TOOMPINSING 2,800 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะ พร้อมของแถม ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ